สวัสดีครับ FC ตอนเนี้ยผมอยู่ที่ หมู่ 5ตำบลไรโคกนะครับอยู่ฟาร์มเลี้ยงวัวของลุงอ้วนขาวสนิท นะครับ อยู่ที่ฟาร์มลุงอ้วนของขาวสนิทนะครับฟาร์มนี้เขาก็ไปจับวัวจากภาคอีสานมานะครับ จับมาแล้วก็เอามาฉีดยา นะครับเอามาฉีดยาบำรุงฉีดยาทายพยาธิ นะครับแล้วเขาก็มาบำรุง ด้วยหญ้านะครับด้วยหญ้าและก็ฝางที่ได้มานี่ก็ เป็นต้นทุน จากท้องไร่ท้องนานะครับที่หนาก็ทำฝางเขาก็ไปอัดมานะครับ ฝางนี่เขาก็ไปอัดมานะครับเขาก็อัดมาแล้วเอามาให้กินบำรุงเวลาบำรุงเสร็จนะครับบำรุงเสร็จให้อ้วนนะครับแล้วก็จะมีพ่อค้านะครับมีพ่อค้า หรือว่าชาวบ้านเนี่ยหลับไปเลี้ยงต่อนะครับหลับไปเลี้ยงต่อนะครับเพื่อไปเกิดกำไรนะครับเพื่อไปเกิดกำไรของเขาส่วนเขาเนี่ยก็ไปจับหัวไปดู เขาเรียกว่าซากนะครับเขาเรียกว่าซากนะครับ เขาเรียกว่าซากหัวนะครับนี่เอามาฉีดยาบำรุงนะครับฉีดยาบำรุงยาทายพยาธิแล้วเวลาหัวมันเริ่มอ้วนครับมันก็จะได้ราคาเล็กๆน้อยๆราคาตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ราคาหัวมันตกต่ำนะครับราคาไม่แพงนะครับหัวนะครับ
ได้แล้ว
นะครับ ยังเนี่ยครับยังหญ้าเนี่ยเขาก็ไปตัดเองครับโดยการใช้ต้นทุนต่ำๆนะครับก็มีค่าน้ำมันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือด้วยการพัฒนาของ ในแปลงข้าวด้วยนะครับไปทำให้หญ้ามันรกนะครับ ส่วนวัวพวกนี้ครับวัวพวกนี้ก็เนี่ยครับก็รู้สึกจะเป็นวัว บามันแดงนะครับบามันแดงลูกผสมนะครับลูกผสมเป็นบามันแดงนะครับเขาก็ให้กินหญ้านะครับ เขาก็ให้กินหญ้าแบบ ธรรมชาติของเขานะครับตัดหญ้าให้กินนะครับตัดหญ้าให้กิน นะครับ ครับก็มีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับตอนเย็นเสร็จจากการงานก็มาช่วยกันทำงาน บ้านต่อนะครับ อันนี้เป็นวิถีชีวิตของคนเพชรบุรีคนบ้านเหลานะครับคนบ้านเหลานะครับเขาจะมีอาชีพเลี้ยงวัว นะครับ แล้วก็ปนกับ การทำนานะครับ
นี่ยอด อัดไอเนี่ยยอดอาต้องจากอันเนี้ย เนี่ยเป็นสัญญาดี เขาเหยียบหางมันผิดรุด
ส่วนอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของการถักเชือกนะครับ ถักเชือก นะครับ ถักเชือกเพื่อว่าจะเอามาผูกวัวนะครับ ตอนที่เราออก ไปล่ามนะครับเขาเรียกว่าเชือกแล้วก็มีลูกเชือก การทำลูกเชือกนี่ที่เขาทำนี่เหตุเพราะว่าหนึ่งถ้าเราไม่ใส่ลูกเชือกแล้วครับ การไปผูก นะครับ ไปผูกจะทำให้วัวเนี่ย มันไปผันนะครับ ถ้าเป็นลูกเชือกแล้ววัวการไปผูกเนี่ยเชือกเขาจะหมุนตัวได้นะครับ เขาจะเรียกว่าลูกเชือกนะครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเรานะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นรถ บรรทุกหญ้านะครับเขาเรียกว่ารถอีแตนนะครับต้นอีแตนนะครับ เป็นรถอีแตน นะครับ เป็นรถอีแตนใช้ในการเกษตรลากหญ้าเข็นหญ้าเข้าบ้านเพื่อให้วัวนะครับ ครับก็ ฝาก FC นะครับ กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ครับขอบคุณครับ